ครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนาะก็ได้เจอกันแต่เสียงแล้วก็ลายนิ้วมือเนาะ <laughs> วันนี้ก็อยากจะมาทักทาย เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับ อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับ แจ้ง เอฟ ซี ทุกคนนะครับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ สามรัฐแล้วก็ดาวโจนส์นะครับนะ ผมจะย้ายไปที่ช่องสำรองนะครับนะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ไปกดติดตาม ช่องสำรองไว้นะครับ ก็จะอยู่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับเนาะช่องอาจารย์ไก่เลขเด็ดนะครับเนาะ และหากในอนาคตนะครับ ช่องสำรองผ่านเกณฑ์นะครับ ผมก็อาจจะย้ายแนวทางทั้งหมดนะครับ รวมถึงฮานอยนะครับ ไปลงที่ช่องสำรองนะครับนะ ก็อยากประชาสัมพันธ์นะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนครับ ไปกดติดตามกันไว้นะครับ และอยากจะแจ้ง เอฟ ซี ทุกคนนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เราก็อาจจะเจอกันบ่อยมากขึ้นนะครับเนาะเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่บ้านตลอดเวลานะครับ ผมก็ เริ่มที่จะออกมาทำงานบ้างแล้วนะครับเนาะก็จะพาแฟนนะครับไป ขายของนะครับ เราอาจจะเจอกันมากขึ้นนะครับ ผมอาจจะอัดคลิปนะครับ แบบนี้นะครับก็จะได้พูดคุยกับ เอฟ ซี ด้วยนะครับเนาะ ให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เตรียมสมุดปากกานะครับเนาะ มาไว้จดแนวทางนะครับ ผมจะอัดคลิปแบบนี้แล้วก็บอกแนวทาง เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ให้ เอฟ ซี นะครับ จดแนวทางนะครับเนาะ ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งไว้ แนวทางเมื่อวานนะครับฮานอยเรานะครับ ก็เข้า ตัวเจาะมา สองรอบนะครับ ก็คือรอบฮานอยพิเศษและ ฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับ รูปแบบการวางนะครับผมวันนี้จะไม่มีตัวกันนะครับจะให้แค่แปดตัวนะครับนะก็เป็นมาตรฐานของอาจารย์หลายๆท่านครับแปดตัวนะครับ ก็จะมีโอกาสที่แนวทางนะครับ จะเข้ามา ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้า ให้แนวทางหกตัวนะครับ ก็คือ มีโอกาสที่จะเข้ามาห้าสิบนะครับ แล้วก็หลุดไปห้าสิบนะครับ ก็ไปรับชมแนวทางกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานะครับ ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ เราอาจจะเจอกันแบบ รูปแบบใหม่นะครับเนาะโดยการอัดคลิปแล้วก็ แล้วก็บอกแนวทาง เอฟ ซี นะครับให้ เอฟ ซี นะครับ เตรียมหาสมุดปากกาจดนะครับฮานอยนะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับนะ รอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมจะให้ทั้งหมดแปดตัวนะครับก็ให้ซื้อทั้งหมดแปดตัวเลยนะครับนะเลขเด่นรอบฮานอยพิเศษนะครับ ผมให้ไว้นะครับเป็นหนึ่งนะครับและ และสองนะครับนะ ตัวเจาะนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งเก้านะครับ และหนึ่งแปดนะครับ สองเก้านะครับ สองห้านะครับ สองสามนะครับ และสองศูนย์นะครับตัวสุดท้ายนะครับผมนะ และเลขสามตัวนะครับก็ ปรับลงมานะครับเหลือแค่ อ่าเพียงสี่ตัวนะครับนะ จากหกนะครับตัดลงไปตัดลงไปสองนะครับเหลือ เพียงสี่ตัวนะครับ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ เจ็ด หนึ่งเจ็ดนะครับ เจ็ด สองเก้านะครับ เจ็ด สองห้านะครับ เลขเด่นนะครับผมฟันให้นะครับ อ่าสามนะครับผมนะ ไอ้พูดผิดนะครับหนึ่งนะครับเลขเด่น เลขเด่นนะครับผมฟันให้หนึ่งนะครับนะ มาต่อกันที่ ฮานอย ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินะครับ เลขเด่นนะครับผมวางไว้ให้นะครับสาม แล้วก็สองนะครับ ตัวเจาะนะครับ นี่ สามเก้านะครับ สามแปดนะครับ สามหกนะครับ และสามห้านะครับ สองหนึ่งนะครับ สองเก้านะครับ สองแปดนะครับ และ สองศูนย์นะครับ ขอขยับ ขึ้นไปนิดหนึ่งครับนะ เลขสามตัวนะครับ หก สามเก้านะครับ หกสามแปดนะครับ หก สองหนึ่งนะครับ และหก สองเก้านะครับ เลขเด่นนะครับผมฟันไว้ให้นะครับ สามนะครับนะ มาต่อกัน ฮานอย ฮานอย วี ไอ พี นะครับ เลขเด่นนะครับ ผมให้ไว้นะครับ หกและ สามนะครับนะ สองตัวนะครับ หกเก้านะครับ หกศูนย์นะครับ หกสองนะครับ และหกหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ สามหกนะครับ สามสี่นะครับ และ สามเจ็ดนะครับ เลขสามตัวหกชุดนะครับผม หก เก้าหกนะครับ หก สองหกนะครับ หกสามหนึ่งนะครับ และ หก สามหกนะครับ เลขเด่นนะครับ รอบฮานอย วี ไอ พี นะครับ ผมฟันหกมาให้นะครับ ก็ขออวยพรนะครับให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับโชคดีนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ